เดี๋ยววันนี้นะครับผมพามาชมรถราคาประหยัดกันบ้างครับกับ โตโยต้า Yaris 1.2 รุ่นตัว E ปี 13 ราคา 279,000 บาทนะครับถ้าเราเนี่ยครับผ่อนนะครับสูงสุดได้ที่ 6 ปีนะครับค่างวดประมาณ 5,500 นะครับใครสนใจนะสเปคแบบนี้แล้วไม่อยากผ่อนนานผ่อนชิวๆแค่เดือนละประมาณ 5,500 นะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์นะครับหรือว่าวุฒิวีออสมือ2ยาริสมือ2นั่นเองมีรถเข้ามานะครับบอกความคุ้มค่าให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโจทย์ง่ายๆเลยคือ1นะครับลูกค้าครับเงินเดือนนะอยู่ประมาณ 12,000 นะครับทำงานผ่านโปรอยากได้รถเอาไว้ใช้ นะครับแล้วก็ไม่อยากผ่อนนาน นะครับโจทย์ของเราวันนี้ประมาณนี้ใครนะที่คิดไว้อยากได้รถสักหนึ่งคันนะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้ายังเป็นพนักงานบริษัทนี้ยิ่งดีเลยนะครับเงินเดือน 12,000 นะครับออกรุ่นนี้ได้ไหมนะครับออกได้สบายนะครับ รุ่นนี้นะครับผมก็อาจจะบอกว่า ในเรื่องเกี่ยวกับตัว เงินดาวน์นะครับนี้ผมต้องเรียนแจ้งกันก่อนนะเพราะว่าคันนี้เป็นโฉมปี 2013นี่ครับถ้าลูกค้าจะมาออกรถรุ่นนี้คันนี้นะครับแนะนำว่าต้องมีงบดาวน์นะครับ ไม่สามารถฟรีดาวน์ได้นี่ครับอย่างน้อยควรมีติดกระเป๋าไว้สักประมาณ 20,000 นะครับอันนี้ก็เรียนให้เข้าใจกันตามตรงเลย เนี่ยของผมเนี่ยวุฒิเพชรยนต์เนี่ยครับจะเป็นการบอกลูกค้าตามตรง นะฮะผมทำงานเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายมาแล้ว2ปี นะครับผมก็เรียนกับลูกค้าตรงๆแบบนี้เลยนะทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผมไม่ใช่แบบว่าหลอกลูกค้าว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะพี่นะแล้วอาชีพลูกค้าเนี่ยก็ไม่ได้ถามไถ่เนี่ยให้ลูกค้าจองมาแล้วก็ให้ลูกค้านะครับมาบางท่านเนี่ยผมเคยเจออยู่ต่างจังหวัดลูกค้านะมาแบบจับมือกับผมเลยบอกว่า น้องพี่โดนหลอกว่ะ นะครับโดนหลอกยังไงพี่เขาให้พี่จองเขาให้พี่เซ็น นะสุดท้ายนะครับรถนะไม่ฟรีดาวน์ไม่ได้นะแถมผ่อนก็ราคาค่อนข้างสูงกว่ามากนะครับกว่าที่โฆษณาไว้ นี่ครับลูกค้าเนี่ยก็ไม่ความที่ไม่รู้นะครับปตาสีตาสานี่ครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับปิดร้านนะลูกค้าทำร้านขายอาหารอีสานปิดร้านนะครับหอบข้าวหอบของพาลูกพาหลานขึ้นมากรุงเทพมาเซ็นไฟแนนซ์มาดูรถ สุดท้ายผิดหวังครับติดแท็กซิ่งไปอีกนะลูกค้านะ อันนี้ก็ผมเรียนกันตามตรงแบบนี้เลยนี่ครับเผื่อใครนะเคยเจอแบบผมนะที่ผมพูดมานะเคยไปเจอประสบการณ์ แบบนี้มานะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ว่าการไม่ซื้อไม่เป็นไรนี่ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรผมไม่เคยซีเรียสเลยนี่ครับผมยินดีด้วยนี่ครับเพื่อทุกคนเนี่ยมาคอมเมนต์มาเป็นเหมือนกับเป็นพี่น้องกันนะครับปรึกษาเรื่องดูรถอะไรต่างๆก็ติดต่อได้เลย นะประมาณนั้นแล้วกันนะครับมาวันนี้นะเข้าเรื่องเลยดีกว่าสำหรับใครนะครับขอย้ำอีกครั้งโจทย์คือ เงินเดือน 12,000 นะครับผ่อนรถประมาณ 5,500 นี่ครับแล้วผ่อนที่6ปี จัดคันนี้ได้เลยต้องมีเงินดาวน์นะประมาณ 20,000 นะครับบวกลบประมาณนี้นะครับมาดูรายละเอียดกันเลยคุณผู้ชมครับ ของเรานะคันนี้นะเป็นตัว <coughs> Yaris 1.2 รุ่นตัว E ราคาบริษัทเปิดขายอยู่ที่ 279,000 นี่ครับ 279,000 นะครับผมรายละเอียดครับดูด้านหน้ากันก่อน ทะเบียน 6606 ครับ ไฟหน้าเป็นแบบมัลตินะครับใสเหมือนกันทั้งคู่ซ้ายขวานะครับชัดเจนนะเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้นี่ครับไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับใสๆเหมือนกันนี่ครับใช้งานได้ปกติทุกจุดนะระบบไฟนี่ครับผมกระจังหน้านะเป็นสีบรอนซ์นะครับตัดกับสีแดงแล้วก็ช่องลมเป็นสีดำนะครับรายละเอียดตามคลิปที่ผมได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเลย นะครับส่วนด้านท้ายครับขออภัยด้านข้างครับ นี่ฮะมุดกันไปทีละฝั่งเนาะให้เห็นรายละเอียดโดยชัดเจน ล้อแม็กมันจะเป็นแม็กแบบกระทะ นะครับหรือว่าเรียกกันว่าล้อกระทะนั่นเอง นะครับคันนี้นะเราก็ได้ฝาครอบเดิมแท้โตโยต้านะครับไม่มีรอยแบบขูดฟุตบาทด้วย นี่ครับผมแล้วก็ได้ยางนะบิสโตรน นะครับยางมียี่ห้อนะครับทั้ง4เส้น นะครับเอาไปใช้ต่อได้เลยยาวๆนะครับไม่ต้องเป็นเสียเงินเปลี่ยน นี่ครับสเปคหน้ายางจะเป็น 185/60 ขอบ15นี่ครับเอาไปใช้เนี่ยคุ้มๆด้านล่างที่เห็นน้ำหยดก็คือน้ำยาแอร์นะ เนี่ยผมขับรถมาจอดแล้วผมก็ นั่งตักแอร์แป๊บหนึ่งนะลอง test เปิดเพลงนู่นนั่นฟังในรถนะครับก็จะมีน้ำยาแอร์ลงมาก็คือเป็นเรื่องปกติ นะครับผมใครมีรถก็จะเข้าใจในจุดตรงนี้ดีนะครับผม ด้านข้างครับถัดมากระจกข้างนะยังไม่สามารถ พับไฟฟ้าได้นะนี่เรียนแจ้งตามตรง ต้องพับมือ นะครับแต่ว่าตรงหน้าเลนเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วนะครับ กันสาดนี่ครับเป็นมีมาให้แล้วเรียบร้อยตรงรุ่น นี่ครับมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถบอดี้ไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มแต่อย่างใดนี่ครับองค์ประกอบโดยรวมสวยสมบูรณ์อย่างแน่นอน นี่ครับด้านท้ายครับนี่เลยนะครับ ด้านท้ายนะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับขออภัยทุกคนด้วยมีสปอยเลอร์นะครับด้านหลังบนหลังคามีมาเรียบร้อยนะครับตรงรุ่น นะครับเซ็นเซอร์กะระยะ2จุด เชื่อผมครับมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับใครถอยจอดเซียนแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับแต่มีไว้เนี่ยมันดีกว่ามากๆนะครับมือสวิตช์ตรงนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เปิดท้ายมาน็อตไม่ถอดครับ นี่ครับคือโครงสร้างที่คุณลูกค้าจะได้ไป นี่ครับจุของได้กว้างครับตามสไตล์ยาริสรถแฮชแบ็ก5ประตู นี่ครับมีถาดรองตรงรุ่นมาให้นะครับผม นี่ฮะมีไฟส่องสว่างด้านท้ายนี่ครับมีมาเรียบร้อย นะครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องของไฟท้ายเนี่ย เป็น LED 6 เม็ด นี่ครับเป็น LED 6 เม็ดแล้วหน้าเลนหน้าใสนะครับไม่มีเหลืองขุ่นหรือว่ารอยแตกรอยร้าวเลย องค์ประกอบโดยรวมคือสวยสมบูรณ์แน่นอน นะครับส่วนด้านข้างตัวรถครับสีแดงสดนะครับสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยคลิปวิดีโอหลอกกันไม่ได้นะอันนี้เป็นกล้องสดเลยเนี่ยตัวผมก็ดำปีแบบนี้แหละนี่ฮะก็ให้ดูนะฮะ ส่วนล้อหลังด้านข้างนะครับสวยงามนะครับยาง Bridgestone เหมือนกันหมด นี่ครับรายละเอียดโดยรวมสวยสมบูรณ์นะรถพร้อมใช้ เนี่ยใครสนใจนะผ่อนประมาณ 5,000 ติดต่อวุฒิได้เลย เนี่ยวุฒิเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาฝ่ายขาย เบอร์โทรผม 091-027-2415 นะขึ้นอยู่ด้านล่างซ้ายมือโทรมาปรึกษาพูดคุยกับผมกันก่อนได้เลยนะครับด้านข้างครับตกแต่งเป็นลายกราฟิกแบบนี้ เงาเงาสวยๆ นะครับด้านข้างจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนี่ครับไม่ใช่หนัง soft touch นะครับแต่ว่าลายมันเป็นลายหนัง ก็คือไม่มีชำรุดนะครับนะฮะส่วนเบาะหลังครับ เป็นเบาะผ้านะครับเนื้อผ้าจะคล้ายๆกำมะหยี่หน่อย เนี่ยลักษณะประมาณนี้ ก็ไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดนี่ครับเอาใช้งานได้คุ้มๆแล้วภายในเนี่ยยาริสตัวนี้จะค่อนข้างกว้างมากๆนะครับดูครับ นะตัวผมเองสูง175นะนั่งนะครับหัวเข่าเหลือนี่ครับแล้วก็ช่องของหัวเนี่ยก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะ นี่ครับใครหาไว้ใช้ที่นั่งแบบนั่งสบายไม่อึดอัดนะครับลองดูยาริสตัวนี้ก่อนได้นะครับ ถัดมาด้านหน้าครับ เบาะคู่หน้าก็ยังสภาพดีอยู่นะครับมีชำรุดนิดหน่อยนะเป็นแบบรอยช้ำตรงนี้นะของหนังของผ้านะครับผมก็ประมาณนี้ที่ผมจะให้ดู นะตำหนิมันมีเท่านี้นะครับก็เรียนแจ้งแบบนี้นะชัดเจนนะผมไม่มีมาหมกลูกค้าแบบว่าเอาไม่ถ่ายจุดที่มันมีริ้วมีรอยนะผมถ่ายให้ดูหมด นี่ครับเพราะยังไงลูกค้าเนี่ยต้องมาดูรถตัวจริงอยู่แล้วถูกไหมหรือว่าได้รถไปก็ต้องใช้รถก็ต้องเห็นจุดตรงนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราจะไปโกหกลูกค้าทำไมนี่ครับเราก็ไม่ผมคงไม่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองอย่างแน่นอนนะครับผมตรงไปตรงมานะครับวุฒิเพชรยนต์นะ ฮะอ่ะมาดูกันต่อครับ ด้านข้างครับไฟตัดหมอกสวิตช์อยู่ตรงนี้กระจกข้างปรับเลนแบบไฟฟ้านี่ครับกุญแจเป็นแบบขันแบบนี้ พวงมาลัยเดิม3ก้านนะครับไม่ใช่แบบ multifunction ภายในตกแต่งเป็นลายกราฟิกแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เข้ามานั่งในตัวรถครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน ชึ่งเดียวติดนะฮะ น้ำมันหมดไปแล้วเรียบร้อย นี่ฮะ อ๋อน้ำมันไม่หมดนี่ฮะขออภัยครับคันนี้ฮะเลขไมล์120,000 กิโลนี่ครับผมไมล์เดิมไมล์แท้นี่ครับไม่มีการกอไมล์อย่างแน่นอน นี่ครับน้ำมันก็ตกเกแบบหมดแล้วเนาะของเรายังไม่ได้เติมให้เลยนี่ครับ มาดูกันต่อนะคุณผู้ชม เครื่องเล่นต่างๆนะครับ ใช้งานปกติ
You know I love to make it jump, jump.
เดี๋ยวหลีกก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับใช้งานปกติเลยนี่ครับผมAUX USB มีมาครบช่องแอร์นะครับใช้งานปกติคีบไม่มีล้มไม่มีชำรุดนะครับระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก ร้อนเย็นปรับได้เลยนะครับ control ง่ายๆใช้งานง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนครับอยากให้ลมแรงก็หมุนปรับไปเอาเบอร์ไหน นะครับใช้งานง่ายนะครับร้อนอยากได้อุณหภูมิเย็นๆก็ปรับตรงนี้ครับแค่นั้นเองจบ นะครับโหมดแอร์ให้เลือก2โหมดนะครับเป่าหน้าเป่าหน้าเป่าเท้าเท่านั้นเองนะครับดูแลง่ายใช้งานง่ายเนี่ย power outlet มีมานะครับหัวเกียร์เป็นแบบหนังนะครับเกียร์ Super CVT 7 speed นะตัดกับสีบรอนซ์แบบนี้สวยงาม นะครับ สำเนาคู่มือเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะ นี่ครับ นี่นะฮะ บริษัท PML Network Solution จำกัดนะครับผมผู้ถือกรรมสิทธิ์นะก็มีการซื้อสดเข้ามาในบริษัทเนาะ ก็มีการดูแลดีอย่างแน่นอนอันนี้คือหน้า16ครับการต่อพรบภาษีตั้งแต่ปี57ตึ๊ดๆเรียงมาชัดเจน นะครับ ถูกต้องนะตามกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มาดูกันต่อนี่คือหน้า18โอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารธนชาติมาเรียบร้อยนะ เห็นไหมฮะผมมีทุกอย่างให้ดูชัดเจนทุกอย่างทั้งหมดนะครับ ตรวจสอบได้ไม่ใช่รถแบบว่าไม่มีที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่นะของเรามีทุกอย่างให้ดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีพลาสติกหุ้มอยู่เลย นะฮะก็บ่งบอกถึงความยังใหม่อยู่นะครับแบบนี้ นะครับเลขไมล์120,000กับรถปี13นะครับถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะเลยลูกค้าลองไปหาดูได้นะครับผม ลองไปหาดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคุณผู้ชม สภาพห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรก่อนที่น้ำมันจะหมดระดับนะครับผม ผมไม่หยุดคลิปนะไม่ดับเครื่องยนต์ด้วยนะก็สตาร์ทให้เห็นเปิดแอร์อยู่นะครับ มาดูว่าเครื่องสั่นสะดุดสวิง หรือมีอาการอะไรหรือเปล่านะครับก็เปิดให้ดูชัดเจนกันไปเลย นะครับ คลิปผมจะค่อนข้างกระชับและเข้าใจง่ายนะครับ รูต่างๆอยู่สวยครบสมบูรณ์นะครับคลิปฉลามหูช้างสวยครบครับคำเตือนฉนวนกันความร้อนเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนี่ครับน็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่ถอดไม่ขยับ ซอกในซ้ายขวาเดิมมกอยู่ครบครับ นี่ฮะเบ้าหัวโช้คไม่หาย นี่ครับอยู่สวยครบสมบูรณ์เครื่องยนต์เป็นตัวใหม่ 3NR นะครับผม 1,200 ซีซีหรือว่า 2.1 ลิตรนี่ครับไม่มีน้ำมันค่าประกงประเกียนไหลรั่วซึมไม่มี นะครับแอร์ตัดแล้วนะดูครับเครื่องไม่สั่นไม่สะดุดเลย นะครับนิ่งๆ ภายในจับๆแบบนี้เลยคัสซงคัสซีเห็นชัดเจน นี่ครับไดสตาร์ทอยู่หมุนอยู่ ดึงก้านน้ำมันเครื่องมาไม่มีควันไม่มีไอนะครับกระชับชัดเจนนะครับย้ำเลยใครชอบแบบนี้เอาไปใช้ผ่อน 6 ปี งวดละ 5,500 นะครับกับราคา 279,000 กับ Yaris 1.2 ตัว E ติดต่อสอบถามหาผมเบอร์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับสะดวกโทรได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะลูกค้าเพิ่งมาเห็นคลิปผมสะดวกตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มที่โทรเข้ามาได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะเราสะดวกคุยรับสายตลอดนี่ครับเดี๋ยวดันเคสให้อย่างแน่นอนนี่ครับลูกค้าก็อยากได้รถผมเองก็อยากขายรถนะเราช่วยกันทำมาหากินนะเดี๋ยวดันให้นะไม่ต้องห่วงนะครับมีสถาบันการรองรับเรื่องของการเงินเนี่ยมีบัน10แบงค์นะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเป็นสำนักงานใหญ่นะครับเปิดมาแล้ว 24 ปีทำการด้วยมาตรฐานครับไม่มีการย้อมแมวอย่างแน่นอนนี่ครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ